เพราะฉะนั้น จึงเป็นการทันการ เพราะว่าการที่จิต ที่จะออกจากร่างนี้ มันก็ชั่วเสี้ยววินาที ที่มันจะออกจากร่าง เพราะอะไร เพราะว่ามันเร็วพลัน ในการที่จิตจะออกจากร่างนั้น มันเร็วเพียบ เรียกว่า ปั๊บเดียวเท่านั้นก็ออกแล้ว ถ้าหากว่าชวนจิต ที่ยังไปนึกไปคิดอะไรอื่นๆอยู่นั้น มันก็ไม่เร็ว มันไม่เกิดความรวดเร็ว แต่ชวนจิต ที่ได้รับการฝึกฝนไว้แล้ว มันเร็วมาก รวมตัวกันเพียงชั่ววินาที ก็พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเดินทางต่อไป พร้อมที่จะมีอะไรต่างๆ ที่จะทำได้ เรียกว่าพร้อม นี่เมื่อมาหันมาพูดกันถึงคนที่เขาไม่ได้ทำสมาธินั้น เขาจะเป็นอย่างคนทำสมาธิไม่ได้ ไม่ได้เป็นอันขาด ถ้าเราจะเปรียบเทียบก็เหมือนกับคน ที่ไม่ได้รู้หนังสืออะไรเลย กับคนที่เป็นปริญญาเอก หรือเรียกว่าด็อกเตอร์ คนที่ไม่รู้หนังสืออะไรเลยนั้น จับหนังสือเอามาแกะไปทีละตัวสองตัว ก็ไม่รู้เรื่อง ต้องไปถามคนอื่น ถามว่าไอ้ตรงนี้เขาว่ายังไง มันมีเรื่องอะไร อย่างนี้เป็นต้น แต่ส่วนผู้ที่เป็นด็อกเตอร์ หรือผู้ที่เรียนหนังสือ อ่านออกแล้วนี่ ไม่จำเป็น พอจับขึ้นมาปั๊บ ก็รู้แล้วว่า ตัวหนังสือนั้นคืออะไร มันชั่วชวนจิตเท่านั้นแหละ ฉันใดก็ดี การที่จิตของบุคคลผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝน ในการทำสมาธินั้น ก็ต้องไปตามยถากรรม จึงไม่สามารถที่จะควบคุม ในขณะที่จิตนั้น จะออกจากร่างได้ คือควบคุมไม่ได้ เมื่อควบคุมไม่ได้ ก็สุดแล้วแต่ชวนจิต หรือความนึกความคิดของจิตนั้น จะไปยึดเอาที่ตรงไหน ก็ยึดเอาที่ตรงโน้นตรงนี้ ก็ไปเกิดตามภาวะแห่งการยึดถือ เพราะฉะนั้น อุปทานท่านจึงบอกว่า อุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ในปฏิจจสมุปบาท ท่านแสดงว่า อุปทานเป็นปัจจัยให้เกิดภพ ความจริงก็เป็นอย่างนั้น คือเมื่อเวลาที่บุคคล ผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนจิตนั้น จำนวนมากเหลือเกิน แต่ผู้ฝึกฝนจิตนั้น จำนวนนิดน้อย เมื่อเปรียบเทียบ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนจิตนั้น ก็ทำบุญทำทานไป ก็นึกถึงบุญทานได้ก็ยังดี หรือว่าไม่ได้ทำบุญทำทานอะไรกับเขา มีแต่คิดถึงลูกถึงเต้า มีแต่คิดถึงทรัพย์สินสมบัติ นั่นน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะต้องไปเกาะ เป็นตำแหน่งของสัตว์เดรัจฉานอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไปเป็นเปรตอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือไปเป็นอสูรอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอน แต่ว่าก็เหมือนกันกับจับพลัดจับผลู บางทีไปนึกถึงว่า เออ เราเคยให้รางวัลคนใช้ สักหนึ่งร้อยบาท นึกได้แค่นั้น เขาก็อาจจะไม่ต้องไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หรือในนรกก็ได้ คือการสงเคราะห์ บางทีก็ช่วยเหลือคนในฐานะ ที่คนที่ยังไม่เข้าใจอะไร ในข้อนี้ทุกคนนี่ไม่เข้าใจกันเป็นส่วนมาก ก็นึกว่าเขาก็ตาย เราก็ตายเหมือนกัน ก็ไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหน เราซะมีเงินเยอะมากๆ เวลาเราตายแล้ว เขาจะได้ทำศพให้เราสวยหรู ตั้งหมื่นตั้งแสน ตั้งล้าน บางทีเขาอาจจะคิดว่า ในเวลานี้ก็มีการสวดพระอภิธรรมบ้าง สวดบังสุกุลมาติกา ถวายอาหารพระสงฆ์ เพื่อจะทำอุทิศส่วนกุศลไปให้ ก็รอเพียงแค่นั้น สำหรับผู้ที่ไม่ได้ฝึกฝนในทางจิตใจ ก็รอว่า เมื่อเวลาตายแล้ว เขาจะทำให้เราได้บ้าง ถึงจะทำมากมายก่ายกองบางครั้ง ผู้ที่ได้รับก็อาจจะได้รับเหมือนกัน แต่มันก็เป็นส่วนน้อย ได้รับน้อย บางทีก็อาจจะได้รับเพียงเรียกว่า เล็กน้อยมาก ที่ทำเอาไว้เอง เราทำเอาไว้เองนี้ ร้อยทั้งร้อย เราก็ได้ ไม่มีใครแบ่งไปไหน เพราะฉะนั้น เวลาที่เขาจะทำบุญให้กับใครๆนี่ เขาจะต้องออกชื่อผู้ที่ยังอยู่ คือคนที่ยังไม่ตายก่อน เช่นอย่างนายก่อ อุทิศให้นายขอ เขาจะต้องว่าอย่างนั้น ไม่ใช่ว่านายขอได้สร้างสิ่งนั้น ไม่ใช่ แต่ว่านายกอได้อุทิศให้นายขอ เขาก็ต้องพูดอย่างนี้ตลอดไป เพราะฉะนั้น ส่วนการที่จะได้รับส่วนกุศลนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องมีการกระทำที่คนอื่นเขากระทำแล้ว เขาแบ่งให้เราถึงจะได้ ด้วยเหตุอย่างนี้เองแหละ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสแก่สาวกว่า อย่าได้ไปคอยรับบุญกุศลคนอื่นเขาเลย ตนของตนเองรีบทำเสีย ในวันนี้ทีเดียว พระองค์ทรงตรัสว่า อเชวกิจจมาตปัง กิจสิ่งใดที่เป็นบุญกุศล รีบทำในวันนี้ โกชัญญามรณังสุเว ใครเล่า จะรู้จักว่า ความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ นี่เป็นคำตักเตือน ตักเตือนพุทธบริษัท เพราะว่า ผู้ที่มารับส่วนกุศลนั้น ถ้าหากว่าไปตกนรกเสียแล้ว ก็ยากเหลือเกินที่จะรับได้ ถ้าเป็นขั้นเปรต ก็ยังพอที่จะรับได้อยู่บ้างอย่างเนี้ย หรือว่าผู้ที่เป็นเทพบางประเภทอย่างนี้ อันนี้ก็รับได้เยอะ แต่ทีนี้เราตายไปแล้วนี่ บุคคลตายไปแล้วนี่ จะไปอยู่ตรงไหน จะไปอยู่ตรงนรก หรือไปอยู่ตรงเปรต หรือไปอยู่ตรงเทพ หรือจะไปอยู่ตรงสัมภเวสี อะไรอย่างนี้ เวลาตายแล้ว เราจะไปอยู่ตรงไหน เราแน่ใจของเราว่า เราจะไปอยู่ตรงไหน มันก็ไม่แน่อีก เพราะฉะนั้น เรื่องของการที่เราจะไปคอยรับส่วนกุศลคนอื่นนั้น มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด แต่ถึงอย่างไรก็ตาม พระเจ้าพิมพิสาร ท่านก็ได้ทำกุศลให้แก่ญาติของท่าน ทำให้ญาติของท่านได้ไปเกิดเป็นเทวดาแล้ว ก็เนื่องจากญาติของท่านน่ะ ไปกินของสงฆ์ เมื่อไปกินของสงฆ์ คือเรื่องของเรื่องในอดีตชาตินั้น ญาติของพระเจ้าพิมพิสาร มีพระเจ้าแผ่นดิน โอรสของพระเจ้าแผ่นดิน พากันไปบวช บวชแล้วก็ให้ลูกน้องนี่ ทำครัวถวาย ซื้ออาหารมาแล้วก็ทำครัว แล้วก็ถวายพระ ท่านก็บอกว่า ท่านไม่เกี่ยวข้อง ทีนี้พวกที่ทำครัว พอทำแล้วครั้งแรกๆนี่ ก็ไม่กล้ากิน ถวายพระก่อน แล้วค่อยทานอย่างนี้ พอทีหลังมา ลูกมันร้องหิว ก็เลยให้ลูกกิน ต่อมาเมื่อลูกกินแล้ว ตัวเองก็เลยกินด้วย ในที่สุด ก็เลยขโมยกินของสงฆ์ ก่อนแต่ที่จะถวายพระไม่ได้กินเสร็จ ก็กินของสงฆ์ พวกนี้ก็เรียกว่า เป็นพวกญาติของพระเจ้าพิมพิสาร ต้องไปเป็นเปรตถึงเก้าสิบสองกัป แล้วถึงจะได้พบกับพระเจ้าพิมพิสาร ได้อุทิศส่วนกุศลไว้ให้ นี่อันนี้ก็เป็นหลักฐานที่พอจะได้รับส่วนกุศลได้ เพราะฉะนั้น ที่ชีวิตจะออกจากร่างนี้ มันเป็นเรื่องสำคัญที่สุด แต่เราทำสมาธิไว้อย่างที่พวกเราทำกันทุกวันนี้ อาตมาก็แน่ใจว่า พวกเราไม่ต้องไปแล้ว ทั้งเปรตทั้งนรก เป็นอันว่าปิดกั้นได้ เพราะอะไรถึงแน่ใจอย่างนี้ ก็เพราะว่าจิตของเรานั้น ได้สงบเป็นสมาธิด้วยกันทุกคน ทุกคนที่ได้ทำสมาธิแล้ว จิตก็ได้เป็นสมาธิด้วยกันทุกคนอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอันว่า รับรองได้ว่าไม่ต้องไปในอบายภูมิเหล่านั้น มันน่าหวาดเสียวอย่างยิ่ง สำหรับจิตของคนที่จะออกจากร่าง เขาเรียกว่า จิตตปฏิสนธิ